เอาเจ้าไปเลยดิ
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกันออกไป ข้างหัวใจ มาครับ มาครับ ยามมองครับพี่น้องครับ หม่องเก่าครับ เวลาเดิมครับ หากับข้าว
นะ ผมเบิ่งก่อน
หายังไง
ก็ดี
ก็ดี ปลากระเดิด ปลากระเดิด
น้อย
ค้างไว้เนี่ยไหนนี่ ที่หาไว้ยังครับ มาครับ มาครับ นี่วะ
เอาเขาแช่นะ
ปกติมันอยู่ที่ตัวนั้นมันแก่เลย
หายังเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย แต่ปลาขี้เดือดเอาต่อย ปากกา เอาปากกา ปากกา ฮะ บ่
บ่คือรอบนั้นนะ
บ่ถือบ่ ห้อง 4 เส้น ทางฮอดใส่ไหนครับ ทางคนนี้บ่ แล้วตายดิ บ่ได้ไปนำเขาบ่ เมียด หายังอ่ะ มาครับ ยกขึ้นมึงกันนะ นี่ปลาบ่พี่น้องโอ้ย ปลายังติดนี่ โอ้ ต้องฟังมิตรแนวเดียวตัวนี้
พอดีบ่มาเดือดบ่
ปลากระเดิดปลากระเดิด ไม่นะครับพี่น้องครับปลากระเดิดล้วนๆเลย โอ้ปลาเข็งครับพี่น้องครับ สองตัวที่กันเลยเห็นมัน นะยังตกมายามมึง บรรยากาศเศร้าๆครับณสมประทานบ้านนาเกนะครับ รอบนี้ปลาเข็งครับรอบนี้ ไปยังไงปลาก้าวะนะ ฝนตกมาอีกแรงไม่ยาม ตายอยู่ปลาเข็ง แล้วติดแต่ที่แรก ยางยางยางนี่ มาน้ำฟังครับพี่น้องครับ ปลาขี้เดือด มาน้ำฟัง เดี๋ยวฝนตกมาอีกวัน ขึ้นมาจากห้วยได้บ่ คือ ฮะ ปลาเข็งปลากาปลาขี้เดือดคือเก่า รอบนี้มันมีปลาอีไทย มันคือเก่าพี่น้อง ปลาขี้เดือดกับตังแหง ว่า โอ้น้ำมันท่านไหลหดม่วนปลาอยู่ม่วนมันท่านขึ้นมา
ปลายังปลาตัวปลา
ปลากด ปลา สกางเนาะ ปลากดปลาสกางขึ้นมาจากม่วนครับจังหน่อยถ้าเบิ้งนะครับเด้อ
ขึ้นฟัง
เรียบร้อย
ก็เราใช้มายามไหมเนาะ
ทาน ผลงานสอนนี่ครับพี่น้องครับ ปลาเข็งไม่ไข่ พอดีปิ้งครับพอดีปิ้งรอบนี้เป็นปลาเข็งครับ ปิ้งก็ตำบักทั่วบาดนี่สุดยอด อะไรย่างตอกปิ้งตำบักทั่วขึ้น มาเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไหนต้องเขากิน ตัวหนาไม่เพิ่งแน่นั่นเอาดิ นี่ครับเห็ดปวก เห็ดปวกย่างตอก แม่นบ่ ไปหามาบ่ ครับ มาเยี่ยมแม่เนาะ
แม่นครับ
ครับ มาเยี่ยมแม่ก็ได้เห็ดปวกมาฝาก
แม่น
ตำหมากถั่วครับ ตำหมากถั่วนี่ครับ เห็นบ่ครับ ครับ ปิ้งปลาเข็ง นี่ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาเข็งครับ เฮ้ย หอมทะลุจอไปเลย เอียงนี่
อันนี้ส้มปลาครับ
ส้มปลาตอง
แม่น
อ่ะ ลุย ไอ้โจ้มา ลุย ลุย ลุยกันเลย
มาพี่น้องมา
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ปลาเข็งก่อนนะ นะครับ ปลาเข็งครับ เออ มันมีไข่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า โอ้ แต่มันครับ แซ่บๆ ครับ ปลาใหม่ๆ
ปลาสดๆ
ทุกพวกมัน เห็ดปวกย่างตอก อื้อหือ หักแท้ มึงล้างขี้ดินออกอยู่บ่
ล้างแล้วขูดข้าว
ครับพี่น้องครับ เนื้อปลาเข็ง มันจ่อยๆ เลย จับลงไปก่อน จ้ำ จ้ำ ทั้งจ้ำทั้งแซ่บครับ ถ้ามักจ้ำก็จ้ำ ถ้ามักคุยก็คุย เขียงมันๆเนาะ
อืม
สุดยอดเลยครับปิ้งปลาเข็งกับตำหมกถั่วนี่ก็เข้ากันครับ ปลากา
คันปิ้งปลาสดๆมันแซ่บเนาะ
ปิ้งปลากิเดือดก็มีครับ ปลาทา นี่หนังให้ละหมูก่อน
อืม
ละหมูครับ เดี๋ยว เสียบคือเก่า ไข่มันครับน้องไข่ปลากา
น้ำ <coughs> มีใครไม่รู้เนาะ ทั้งตัวออกลูกไปแล้ว
วางกลางเลยจังหน่อย มันดีครับปลากา มันจ้อยๆเลย นะครับ เนื้อปลากา สมปลาตองสมปลาดูกัน เดี๋ยว มันหมดแล้ว นะครับสุดท้ายครับพี่น้องครับอำลาพระจากกันไป จับแล้วโอ้ยังตอกสมองตัวเจ็บเปรียบ ครับ นะครับ
เงี้ยวะ
เนี่ย ว้าย หนังพวกเกี่ยงยักษ์ตอก จบคลิปนี้ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีเพิ่นนะ
สวัสดีครับ
เขาอ่างนาเพิ่น